การนั่งสมาพิภาวนาให้พาการนั่งขัดสมาธิการนั่งขัดสมาธินั้นเป็นเวลาพระพุทธเจ้านั่งที่ต้นไม้โพในวันมิสากะบูทาพระองค์นั่งขัดสมาธิภาวนาอนาปาลมหายใจเข้าออก จึงไมตจัสรูปเป็นสะพุติเจ้าการนั่งขัดสมาธินั้นให้เอาขาซ้ายขึ้นมาทับขาขวาก่อนแล้วก็เอาขาขวาขึ้นมาทับขาซ้ายเอามือข้างขวาวางทับมือข้างซ้ายที่ตักของตัวเองเมื่อนั่งเรียบร้อยแล้วก็หลับตา หลับตาแล้วก็นึกภาวนาว่าบทต้นๆแล้วว่าพุโทโธธรรมโมสังโฆนึกในใจพุโทโธธรรมโมสังโฆพุโทโธธรรมโมสังโฆสามหนแล้วก็เอาพุโทโธคำเดียวไม่ต้องออกปากนึกในใจและให้นึกพร้อมกับลมหายใจเข้าและออก ให้เป็นที่สังเกตว่าจิตของคนเราจิตของเรานี่คือดวงจิตผู้รู้มารู้ว่าลมหายใจเข้าลมหายใจออกรู้ว่าเรานึกพุโทโธพุธโทโธในใจหรือเรานั่งฟังเทศฟังธรรมเมื่อเสียงดังขึ้นเสียงนี้ก็จะลอยไปในอากาศไปเข้าที่โสตที่หูของเรา จิตผู้โลภภาวนาพุโทโธอยู่นั่นแหละมีความรู้สึกอยู่ในจิตในใจให้รวมจิตใจลงไปสู่ดวงใจของเราที่นึกพุโทโธพร้อมกับลมเข้าลมออกส่วนจิตนั้นก็ให้ระวังไม่ให้ปล่อยออกไปภายนอกให้รวมเข้ามาภายใน สิ่งใดที่เป็นอดีตล่วงแล้วก็มันแล้วไปแล้วไม่ต้องเอามาคิดนึกปล่อยวางเสียส่วนใดที่เป็นอนาคตการข้างหน้าพุ่งนี้ปรลลืนนี้หรือจะทำอะไรต่อไปก็ยกไว้ก่อนไม่ต้องไปคิดถึงให้ตั้งใจลงไปในเวลาปัจจุบัน คำว่าปัจจุบันคือเดี๋ยวนี้เวลานี้เดี๋ยวนี้เวลานี้เราฟังธรรมเรานั่งสมาธิจิตเราก็ไม่ให้ไปที่อื่นเอาดวงจิตดวงใจผู้รู้ผู้ฟังธรรมได้ยินเสียงอยู่นี่แหละมานึกน้อมอยู่ในคนพระพุทธเจ้าคำว่าพุทโธพุทโธแปลว่าพระพุทธเจ้า ภาษาบาลีว่าพุทธพุทโธภาษาไทยเราเรียกว่าพระพุทธเจ้าเนึกก็ให้รวมใจลงอยู่ในใจของเรามันจะมีอารมณ์ในใจอย่างไรก่อนปล่อยวางออกไปอารมณ์แห่งความดีใจอารมณ์แห่งความเสียใจขับแค่นแน่นใจไม่ให้มี ร่างกายก็ให้อยู่ในท่านั่งปลอดปลงสบายกายวาจาก็ต้องไม่โทษใจก็ไม่คิดไปที่อื่นเมื่อนึกน้อนในใจได้ยินเสียงพุทธะพุทธะพุทธโธท,ที่ไหนก็รวมจิตรวมใจอยู่ที่นั้น จิตใ,ใจคนเรานั้นไม่ต้องไปหาเป็นก้อนเป็นหน่วยเป็นสีสันวันนะแสงสว่างอย่างโน้นอย่างนี้ไม่มีจิตใ,ใ,ใจคนเราจริงๆเป็นธาตุนามธรรมคำว่านามธรรมไม่มีชึกไม่มีตัวไม่มีเหมือนร่างกายมีดวงจิตผู้รู้นเหมือนกับลมเหมือนกับอากาศแต่มันมีความโล้อยู่ มีความรู้สึกนึกคิดอะไรได้ในดวงจิตดวงเดียวนั่นแหละมันมีเวทนาสุขทุกข์ที่เกิดขึ้นในร่างกายจิตนั้นมันรับรู้ดวงจิตนั้นมันจริงไม่มีตัวไม่มีตนแต่เมื่อมาอยู่ในโลกประขันร่างกาย ของคนก็เป็นเรื่องคนไปเวลายืนเดินนั่งนอนไปมาพูดจาปราศัยก็จิตนั่นแหละมันมันสั่งการให้ร่างกายทำไปตามจิตใจมันชอบแต่จะไปจับเอาให้เป็นตัวเป็นตนเป็นก้อนเป็นหน่วยไม่ได้ จึงมีวิธีการบริกรรมภาวนาอุบายใดอุบายหนึ่งเป็นต้นว่าพุทโธพุทโธคอยนึกน้อมทุกขณะจนถี่ยึบไม่ให้จิตใจมันคิดไปที่อื่นรวมจิตลงไปอยู่ที่ลมเข้าลมออกถ้าเราสังเกตให้ดีตั้งจิตให้ลงถึงที่ก็จะเห็น ในจิตนั่นแหละวันได้ยินเสียงวันนึกพุโทโธมีความรู้สึกอยู่ในใจตลอดเวลาใจนั้นจึงเป็นดวงจิตดวงวิญญาณอันไม่ไปที่ไหนที่เราว่าจิตไปโน้นไปนี่น่ะมันเป็นเพียงสัญญาอารมณ์ความหมายเอาเท่านั้น ความจริงตั้งแต่มาปฏิสนธิวิญญาณมาเกิดมานอนอยู่ในท้องแม่คนละสิตเดือนไม่ได้ไปไหนจิตดวงที่โลนี่แหละมันมาปฏิสนธิวิญญาณมายึดเอาถือเอาโรคประคันร่างกายตัวตนคนเราเป็นหญิงก็ยึดเอาร่างกายหญิงเป็นชายก็ยึดเอาร่างกายชาย เกิด,ดมาแล้วก็ยึดมั่นถือมั่นมาตัวเราของเราตัวโกของโกแม่พ่อแม่ญาติทั้งหลายตั้งชื่อว่ากอว่าขอจดจำเอาว่าชื่อนั่นเป็นชื่อของเราถ้าใครมาดุดาว่าไลา่ให้กับชื่อกับโกรธนั้นแหละจิตมันหลงหยึดหลงถือเอา เวลาภาวนาท่านไม่ให้ไปยึดหน้าถือตายึดตัวยึดตนถ้าไปยึดโยจิตมันรวมไม่ได้สงบลงไปไม่ได้วุ่นวายเวลาภาวนานึกน้อมอะไรก็เอาให้มันแน่วอยู่ในจิตใจนั่นแหละ จิตใจจริงๆน่ยมันมีอยู่เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณรวมแล้วก็ใจิตใจดวงผู้รู้อยู่นี่แหละนั่งก็รู้ว่าเรานั่งยืนก็รู้ว่าเรายืนเดินก็รู้ว่าเราเดินดีใจก็รู้ว่าเราดีใจเสียอกเสียใจร้องไห้น้ำตาไหล ก็รู้สึกว่าเราล่องให้น้ำตาไหลโูษที่รู้จักนั่นแหละท่านเรียกว่าจิตใจจงรวมจิตใจดวงนี้ให้มาสงบตั้งมั่นอยู่ในใจของตัวเองทุกลมหายใจเข้าออกเอาจนจิตใจนี้สงบระงับเยือกเย็นสบายได้ทุกๆุกคืนก่อนที่เราจะหลับจะนอน รวมจิตรวมใจอันนี้ได้ตั้งมั่นได้ดีเท่าไรจิตอันนี้แหละมันจะมีสติมากขึ้นมีสมาธิคือจิตมันตั้งมั่นขึ้นจิตอันผู้โลนี่แหละมันจะมีปัญญามีความเฉลียวฉลาดสามารถอาหารขึ้นมาไม่มีตัวแต่มันก็ มีดวงจิตนั่นแหละถ้าฝึกฝนอบลมตัวเองสั่งสอนตัวเองอยู่ตลอดเวลาจิตมันก็สงบประงับเย็นสบายเคยโกรธก็ไม่โกรธเคยโลกอยากได้นน้นได้นี่เกินประมาณก็ไม่โลกและไม่หลงไปตามโลกเสียงกลิ่นรสโสดะะรทำมาลมในโลกด้วย เมื่อจิตดงนี้ไม่ลุ่มหลงมวัมวเมาไปที่อื่นจิตมันก็สว่างสวัยอยู่ในกายในวาจาในจิตในใจตัวเองตาดูหูฟังอะไรก็มีสติทางนั้นเมื่อมีสติความะระลึกได้ไม่หลงไหลสมาธิก็ตั้งมันเมื่อสมาธิตั้งมันได้มากเท่าไหร่ ยานอันวิเศษที่จะละกิเลสในใจให้หมดไปสิ้นไปก็เกิดขึ้นจากศีลสมาธิปัญญาวิชาความรู้แจ้งเห็นจริงมันก็อยู่ที่จิตใจนั่นแหละแต่ต้องทำต้องประกอบทุกเวลาแต่พูดจาปราศัยก็ให้เมสติ จะนั่งก็ให้มีสตินั่งแล้วจะลุกขึ้นก็ให้มีสติคนไม่มีสติขาดสตินั้นเรียกว่าไม่ได้เลือ่องคนบางคนนั่นเวลาไปนั่งที่ไหนแล้วก็ไม่ดูบนศีรษะของตนว่าเรานั่งในที่มีไมมมีอะไรอยู่บนศีรษะเวลาจะลุกไปหรือลุก ขึ้นไปเลยไม่ดูก็เอาศีรษะตัวเองโดนกับไม้เขาเลือดไหลออกก็มีนั่นคือว่าขาดสติคนขาดสติเดินไปก็ไปเหยียบขวากเหยียบหนามเหยียบทานไฟเขาทิ้งไว้ก็มีนั่นคือว่าขาดสติเรามีตาตั้งสองข้างก็ให้ดูให้ดี ห้าจิตมันมารวมมาอยู่ในตัวในกายวาจาจิตของเราแล้วสติก็อยู่ที่นี่หลักศิลห้าสิลแปดสิลสิบสองร้อยยี่สิบเจ็ดก็อยู่ที่นี่แหละศีลส,สมาธิปัญญาวิชาวิมุตจนถึงความหลดพุน่นพ้นในทางพุทธศาสนา ก็อยู่ที่กายวาจาจิตของคนเราทุกคนตลอดจงไปถึงขั้นสูงที่สุดที่เรียกว่าไปถึงนิพพานนิพพานก็อยู่ในใจคนเราทุกทุกคนแต่ถ้าเราไม่ปฏิบัติไม่ภาวนาไม่ละความรุ่มหลงมัวเมาในจิตใจให้หมดสิน้น แม้พระนิพพานมีโยกก็ไม่เห็นถ้าโลกละอะไรต่อมิอะไรออกไปหมดแล้วเหลือแต่ดวงจิตของใสสะอาดก็จะเห็นแจ้งซึ่งนิพพานสวรรค์อยู่ในอกนรกอยู่ในใจหม้อไฟแดงอยู่ที่ปากหม้อทุกยากมันอยู่ที่ที่ปีนที่มือวะ่อย่างนั้น ก็คือมันอยูในตัวคนเราอยู่ในใจเราทุกคนเราไม่ได้รวมจิตใจมาดูเวลาภาวนาท่านจึงให้รวมจิตรวมใจมาดูร่างกายภายนอกมีอะไรมีมือมีแขนมีเท้ามีศรีรษะแขนสองขาสองศรีรษะหนึ่ง มีหนังห้มโยเป็นที่สุดรอบภายในหนังห้มมีดวงจิตโยภายในเมื่อดวงจิตมีโยภายในทุกคนแล้วก็ไม่ต้องไปหาที่อื่นนั่งโยที่ไหนก็คือจิตมันนั่งอยู่นั่นแหละได้แก่ดวงจิตผู้โอย,ยูโยโรไปไม่เอาละทิ้งโรอยู่โรกลับเข้ามา กลับเข้ามาอยู่ที่ลมเข้าลมออกอยู่ที่ตัวของตัวเองไม่ต้องไปหาดูคนอื่นคนอื่นจะเป็นใครก็ตามก็เหมือนตัวเรานี่แหละมีตาสองหูสองจมูกสองตล่องปากหนึ่งลินหนึ่งมีจิตใจคองร่างกายอยู่ก็เหมือนกันนี่แหละ ยังไม่ตายก็ดิ้นลนวุ่นวายไปตามอำนาจกิเลสความโกรธความโลภความหล,มลงถ้าถึงเวลาตายสมมุติว่าเราไปตายในป่าในที่ไม่มีคนอื่นเห็นร่างกายของเราก็จะทิ้งไว้ในป่า <c oughs> แล้วมันก็จะเปื่อยเน่าพูพังมแมลงวันก็จะมาไข่ใส่เป็นหนอนกินกินน้ำเลือดน้ำเหลืองของเราหมดไปแล้วก็ยังเหลือกระดูก mm hmm. งานเข้ากระดูกก็กระจัดกระจายไปเปื่อยเน่าผูพังทับผมแผ่นดินไปเท่านั้นเองส่วนดวงจิตดวงใจผู้โลภผู้ภาวนาอยู่นี่ มันก็ไปอีกทางหนึ่งเมื่อมันไปคล้องอยู่ในรูปเสียงกงล,ภภลิ่นรสผอดพระธรรมลมที่ไหนมันก็ไปหลงไปติดไปตามนั่นหละไปเกิดมาใหม่เกิดมาใหม่ก็ตายไปอีกวนเวียนอยู่อย่างนี้ในโลกนี้ถ้าเราภาวนาให้ดีดูให้ดีๆแล้วมันไม่น่ามาเกิด พอเกิดมาแล้วมันมีแต่เรื่องทุกข์ได้กินก็เป็นทุกข์ไม่ได้กินก็เป็นทุกข์ได้นอนก็เป็นทุกข์ไม่ได้นอนก็เป็นทุกข์ฝนตกแดดออกอะไรมันมีแต่เรื่องทุกข์ทางนั้นคือจิตใจมันคอยไปยึดไปถือยึดหน้าถือตายึดตัวถือตนยึดเรายึดของของเรา ถ้าเราถามดูแล้วว่าอะไรเป็นของเรามันไม่ได้ว่าลนะ่ะธาตุดินคือร่างกายคนเราธาตุดินธาตุน้ำธาตุไฟธาตุลมธาตุทั้งเศดินน้ำไฟลมแต่ละอย่างละอย่างถ้าเราถามดูว่าธาตุดินนี้เป็นของเราไหมมันก็จะเฉย ถ้าน้ำีน,นเป็นของเราไหมมันก็จะเฉยอยู่มันไม่ว่าเป็นของใครมันมีเหตุปัจจัยให้เกิดขึ้นมันก็เกิดขึ้นมาเมื่อเกิดขึ้นมาแล้วมันก็มีความแก่ชราเจริญขึ้นเจริญขึ้นหมดขีดเราก็ชำรุดทุดโทมผลที่สุดก็เกิดแล้วก็ตายไปเป็นอยู่อย่างนี้ จิตถ้ามันลุ่มหลงมัวเมาแล้วไม่รู้สึกตัวแหละคล้ายๆกับว่าคนเราที่มันมีความโกรธเกิดขึ้นคนอื่นผู้อื่นทำไม่ถูกจิตใจของตัวเองเมื่อมันโกรธจัดโกรธจนกระทั่งว่าขาดสติขาดสมาธิขาดปัญญาแล้วมันถึงดุดาว่าไล่ไปตามเรื่อง นักเข้าก็ประหักประหารฆ่าฟันลันแทงผู้อื่นให้ตายไปก็ได้นั่นคืออำนาจของความโกรธความโลภความหลองอย่าให้อำนาจนั่นมาโยในตัวในกายวาจาจิตของเราในตัวในกายวาจาจิตของเรานี้ให้มีคนพระพุทธเจ้า คำว่าพุทธโธพุทธโธนั้นพระพุทธเจ้าทัานละกิเลสความโกรธละกิเลสความโลภละกิเลสความหลงให้หมดให้สิ้นไปจากใจของพระองค์แล้ว,ล,วละวาสนาอาจินที่เคยเป็นมาอย่างไรพระองค์ก็เลิกได้หมดละได้หมดเิตใจพระองค์กดใสโยเหมือนแก้วเหมือนแก้วมันมีโชต แก้วมันิโชตเป็นแก้วที่เร็วใสใจมนุษย์คนเราตลอดถึงเทวดาอินพรมถ้ามาหัดสมาธิภาวนาจากพระธรรมีนัยคำสอนของพระพุทธเจ้าแล้วใจมนุษย์คนเราและเทวดาจะเป็นจิตใจอันใสศรัทธานำมาซึ่งความเชื่อความเลื่อมใส ในคนพระพุทธเจ้าในคนพระธรรมในคนพระอริยสงสาวกแล้วจิตใจก็จะได้เย็นได้สบายยังมีชีวิตอยู่ในโลกนี้ก็รู้จากการทำบุญให้ทานรักษาสิงภาวนาประพฤติด,ดีปฏิบัติชอบประกอบในสิ่งที่เป็นบุญเป็นกุศล ถ้ากายของคนเราแตกดับไปแล้วใจนั่นแหละมันก็ไปเกิดในภพในชาติที่สูงขึ้นไปเป็นมนุษย์ก็ต่อเป็นเทวดาเป็นเทวดาก็เป็นพยาอินพยาพรมขึ้นไปโดยลำดับจนกระทั่งเป็นอะไรต่อมิอะไรก็มันกิเลสพาเป็นละกิเลสฆ่ากิเลสทั้งความโกรธให้ตายไป ขากิเลสความลอกให้ตายไปขากิเลสความหลงให้ตายไปคือไม่หลงไหลไปตามอำนาจกิเลสเจตอันนั้นก็แียวว่าแจ้งพระนิพพานนิพพานนั้นเมื่อแจ้งแล้วก็เป็นอว่าไม่มืดไม่หลงไหลไปตามคนสัตว์วัตถ,ถุธาตุทั้งหลายท่านแจ้งแจ้งชัดเจนว่าในโลกนี้ เกิดมาแล้วก็ตกอยู่ในความไม่เที่ยงแท้แน่นอนจะให้มันเที่ยงกงอยู่ไม่แก่ไม่ชราก็ไม่ได้เกิดมาแล้วทีแรกก็เป็นทารกอยู่ในเบาะในแปกงนานเข้าพ่อแม่เลี้ยงดูรักษากอจเจริญวัยใหญ่โตขึ้นมา เมื่อใหญหมดขีดแล้วก็ชำรุดชุดชองแกช่ชรามีฟันหลุดออกมาผมขาวร่างกายทุกผลภาพผลที่สุดก็ไปโซวความแตกดับธรรมดาวนเวียนอยู่ในโลกอันนี้นับไม่ถ้วน ถ้าไม่ภาวนาละกิเลสในใจของตนจริงๆแล้วก็จะมาเกิดมาตายยุ่งยากอยู่อย่างนี้แหละมีอะไรก็ทุกเพราะสิ่งที่มีไม่มีอะไรก็ทุกเพราะไม่มีทุกเพราะจิตไม่โล้จิตไม่ภาวนาจิตไม่ละกิเลสความโกรธให้หมดไป จิตไม่ละกิเลสความโลภให้หมดไปจิตไม่ละกิเลสความหลงให้หมดไปสิ้นไปจิตใจอันนี้เมื่อมันแตกดับตายไปมันก็มาตั้งใหม่ขึ้นมาปรุงแต่งขึ้นมาก็มาเป็นคนเป็นสัตว์อีกต่อไปไม่จบไม่สิ้นคือว่าทำตามอำนาจกิเลสตัณหามานะทิฏฐิอยู่ตลอดการ เลยกิเลสเหล่านี้มันพาให้เกิดเกิดมาแล้วก็แกช่ชราแก่ชราแล้วก็ตายไปตายไปมันก็ตายไปแต่ธาตุดินน้ำไฟลมจิตมันไม่ตายมันก็กลับมาเกิดอีกมาลุ่มหลงมัวเมาอยู่อย่างเก่านี่แหละแน,นั้นผู้ปฏิบัติทั้งหลายจงพากันฝึกฝนตัวเองให้อยู่ในกรรมฐาน นั่งกรรมาฐานขัดสมาธิเพชในได้ทุกทุกข์เขินทำไมท่านจงให้ฝึกทุกทุกข์กเกนเพื่อให้เกิดสติเกิดสมาธิเกิดปัญญาเวลามันเจ็บให้ได้ป่วยก็จะได้โลภเท่าทันจะไม่ต้องไปร้องให้น้ำตาไหลธรรมดาร่างกายมันเกิดได้มันก็แตกได้ตายได้ เมื่อมันเกิดได้มันก็แก่ชราได้เมื่อมันเกิดได้มันก็ต้องมีทุกอย่างี้่หลนนี่แหละลเราท่านทั้งหลายเมื่อพากันได้ยินได้ฟังแล้วโดยย่นยอ่อนี่แหละให้ตั้งอกตั้งใจปฏิบัติประกอบกับรรมให้ได้ทุกคืนทุกคืนไม่ให้ทอดทุละ ก็จะมีความสุขความเจริญมีความมุ่งมากปรารถนาสิ่งใดอยู่ในใจก็จะสำเร็จลุล่วงไปดังความมุ่งมากปรารถนาดังแสดงมาก็สมควรด้วยกาลเวลาเอวังก็มีด้วยประการละชนี